ำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกหลังจากห่างเหินไปหลายวัน เนื่องด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีปัญหา วันนี้ทางบริษัทได้โทรมาแจ้งว่าได้ดำเนินการแก้ไขให้แล้ว จึงจะได้ถือโอกาสทดสอบอุปกรณ์ <coughs> แจ้งข่าวกับญาติโยมทั้งหลาย ว่าวันที่ 26 ที่จะถึงนี้อาทิตย์ที่จะถึงนี้ ที่วัดป่าหนองไข่นกมีกิจกรรมดีๆคือนั่นก็คือจัด ทอดผ้าป่า ในงานบุญกฐินสามัคคี ยังอยากเชิญชวนญาติโยมมาร่วมทำบุญกัน ถ้ามาไม่ได้ก็ทำบุญผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผ่านทาง แอปพลิเคชันของธนาคาร ของวัดป่าหนองไข่นกมีอยู่2บัญชีด้วยกัน และก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ ในกิจกรรมที่ทำ เป้าหมายจริงๆเรื่องกฐินก็พูดถึงเรื่องผ้า แต่พอดีที่วัดเองมีการก่อสร้าง ได้สร้างเมรุคือเตาเผาศพไร้มลพิษมา ได้2 ปี ก็ ปัจจุบันนี้ก็สามารถให้บริการกับผู้ ที่มาเผา ได้แล้ว <coughs> ก็ยังขาดอุปกรณ์ รอบๆข้างเช่นศาลาพักศพในที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าศาลานาบุญ ยังไม่มี แต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้เพราะว่าอาตมาได้ขึ้นโครงหลังคาไว้ จากการที่ได้ปัจจัยของ คุณโยมพ่อโกเมนกับคุณแม่นวลจันทร์จากกรุงเทพมหานครได้ โอนตังมาให้ไว้ 50,000 กว่าบาทนะแล้วก็ บวกกับเงินของวัดบ้างอะไรบ้างก็ดำเนินการไปหมดไปประมาณ 170,000 180,000 ก็มีหลังคาอยู่มีหลังคามีพื้น สามารถดำเนินการได้ในระดับหนึ่งนะ แต่เนื่องด้วยวัดป่าเองเป็นวัดเล็กๆ กิจกรรมอื่นๆเราไม่ได้มีนอกจาก จะมีถนนสาวธรรมปฏิบัติธรรมอบรมเด็กนักเรียนนะ เด็กนักเรียนนี่ก็จะเริ่มอบรมแต่เดือนธันวาที่13 14 15นี่ก็จะมีอบรมอยู่2ค่ายด้วยกัน สำหรับเดือน มกราก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมลุกขมูล <coughs> อยู่ที่นี่อีก10 วัน หลังจากนั้นก็จะไปมีเมษา จัดถนนสายวัฒนธรรมวันผู้สูงอายุ วัดป่าก็มีอยู่2ช่วงเองก็คือช่วง ตักบาตร ถนนสายวัฒนธรรมช่วงเมษากับบุญกฐินเท่านั้น ก็เลยจึงถือโอกาสเอาเหตุตรงนี้แหละมาบอกบุญแล้วก็เชิญชวนญาติโยมทำบุญกัน ก็เป็นงานใหญ่งานเรื่องปฏิกละกับผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วด้วยการสร้างเมรุมันก็เป็นสิ่งที่มีอานิสงส์เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะบอกเอ้าเตาเผาฟืนก็ได้มันก็ใช่อยู่ เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมามันเป็นยุคที่มีโรคโควิดมาก เมื่อผู้เสียชีวิตแล้วต้องไปเผาที่ วัดหรือในเมืองที่เขามีเตาเผาและมลพิษ ทางวัดป่าก็เลยจัด เตาเผามลพิษลงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับติดโรคติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นเหตุผูกพันเป็นหนี้ผูกพัน ตอนนี้ทางวัดเองก็ยังค้างเขาอยู่อีกประมาณ 200,000 บาท นะก็ ขอเชิญชวนญาติโยมร่วมกัน คนละ10 บาท20 บาทคนละ100 200เดี๋ยวก็ มากไปเองนะ หลายที่เขาก็จัดกันก็สำเร็จไป นี่ของวัดป่าหนองไข่นกเองอาตมาบอกบุญทางเฟซ มีโยมมีเมตตานะโอนเข้าบัญชีของวัด ได้เงินทั้งหมดประมาณ 150,000 กว่าบาทเมื่อปี 2555 นะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้บอกกับญาติโยมอีกก็มาปีนี้แหละก็เริ่มบอกกับญาติโยมอีก ซึ่ง <coughs> ญาติโยมสามารถ เอาปัจจัยเข้าธนาคารได้เลยมันก็ปลอดภัยเพราะว่า ธนาคาร ไม่มีแอปไม่มีไอ้ บัตร ATM หรือคือใช้คณะกรรมการไปเบิก นะทางธนาคารก็รับประกันว่าปลอดภัยนะ อันนี้ก็ถือโอกาสบอกกับญาติโยมนะมาเปิดโรงทานกันก็ได้ นะมาแล้วก็มา ร่วมทำบุญกัน วันนั้นก็เป็นวันที่26ก็รู้สึก วันที่27ก็ลอยกระทงก็สิ้นสุดของกาลกฐินนะ คราวนี้ในกฐินเนี่ยเป้าหมาย กฐินซึ่งแปลว่าไม้สะดึงเนี่ยไม้ที่ เอามาทำดึงแล้วมาขึงผ้ามาตัดผ้า ก็แล้วแต่ว่าจะตัดเป็นสบงหรือจีวรถวายภิกษุรูปนั้นที่ อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสแล้ว แต่เดี๋ยวนี้บางที่เขาก็ไปซื้อมาเป็นผ้าขัน อย่างนี้ก็ได้นะอนุโลมตามเหตุตามปัจจัย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงฤดู ในเหตุฤดูเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะเกิดโรคอันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นหวัด โรคทางเดินหายใจ มาก็เริ่มรู้สึกตั้งแต่เมื่อวานก็เริ่มมีอาการเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกใสๆไหลออกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นั้นก็นึกถึงคำสอนของพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ว่า เป็นไข้เพราะฤดูเปลี่ยนแปลง เป็นไข้ช่วงไหนบ้างเพราะร้อนบ้างเพราะหนาวบ้างเพราะฝนบ้าง พระเจ้าเมื่อฤดูเปลี่ยนแปลงคนและสัตว์ก็เจ็บป่วยตามฤดูเหตุปัจจัย นั้นๆเพราะสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือธรรมชาตินอกตัวเรามันเกี่ยวข้องกันหมดมันเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ถ้า ทางนอกเย็นกายเราก็จะมีปัญหาละ ถ้าข้างนอกร้อนกายเราก็จะมีปัญหาถ้าข้างนอกมันชื้นมันมีฝนก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีปัญหาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราเข้าใจหลักของธรรมะหลักของอิทัปปัจจยตาแล้ว ชีวิตเราก็ ไม่น่าจะไปทุกข์ยากเรื่องอะไรอีก เพราะว่าทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ก็มีชะตากรรมเหมือนกันก็คือพบกับ ความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แล้วก็ไปข้างหน้าอยู่ตลอดเราเนี่ยแก่แล้ว ก็แก่ไปเรื่อยๆจนแก่ไม่มีเหลือที่จะแก่ เขาก็เรียกว่าสุดทางในภาษาของพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสุดทางของน้องหญิงอย่างเงี้ย เมื่อทุกคนเดินสุดทางก็คือ100 ปีอันนั้นมันสุดเส้นทางของชีวิตของความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าได้โชคดีหน่อยไปเกิดเป็นเทวดาก็อาจจะได้หลายล้านปี ของความเกิดเป็นมนุษย์ของอายุของมนุษย์นะ แต่เทวดาก็มีอายุต่างกันเป็นร้อยปีทิพย์200 ปีทิพย์ จนถึง400จนถึง500ถึง600ก็อายุก็นานนานขึ้นอย่างเงี้ย แต่อายุจะมากจะนานแค่ไหนในที่สุดชะตากรรมก็เหมือนกันคือแก่เจ็บตายเหมือนกัน เป็นเทวดาก็แก่เจ็บตายอย่างเทวดาเป็นมนุษย์ก็แก่เจ็บตายอย่างมนุษย์ เป็นสัตว์นรกก็แก่เจ็บตายอย่างสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิดแก่เจ็บตายอย่างสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็มีเกิดแก่เจ็บตายอย่างเปรตวิสัย พอเห็นตรงนี้ถึงตรงนี้ปุ๊บ เราจะเข้าใจทันทีว่า <coughs> ภพใดๆที่มีการเกิด ก็มีแก่เจ็บตายอย่างนี้นะ ฉะนั้นจึงถือโอกาสให้เราทั้งหลาย ใช้เหตุปัจจัยเหล่านี้แหละ เราเจ็บป่วยก็ดีเหมือนกันจะได้พักผ่อน <laughs> อาจจะได้กลับมาดูแลกายนี้เสียที มัวแต่กลักตามทำงานทำงานทำงานในที่สุดป่วยไข้ละได้พักผ่อน แต่ก็มองในมุมที่ดี อย่างดีนะที่ยังไม่ตายยังมีลมหายใจให้รู้จักเจ็บจากป่วยอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะดีอย่างเงี้ย ก็ วันนี้ก็คงจะทดสอบประมาณนี้ รู้สึกว่าสัญญาณก็ไม่กระตุกนะสัญญาณก็เป็นไปได้สะดวก และก็ได้ดำเนินงานมา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายผู้ที่ติดตามรับชม ก็ จงมีความเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมะที่อาตมานำมากล่าวให้ญาติโยมเป็นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพระไตรปิฎกหลายค่ายด้วยกัน <coughs> เราก็มาประเมินผลให้ฟัง ช่วงใหม่ๆโยมอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าพอฟังไปบ่อยๆเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่น มันเป็นเรื่องที่อยู่กับตัวเรา เรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นเรื่องของชีวิตที่ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างเงี้ย เพราะพระพุทธเจ้าทรงมาเกิดบนโลกมนุษย์ก็เพื่อแก้ปัญหา3อย่างคือแก้เหตุ เกิดแก่ตาย ทรงเห็นเหตุ3อย่างนี้แล้วมนุษย์ออกไม่ได้ เทวดาก็ออกไม่ได้เนี่ย พระองค์ก็เลย ทรงมาเกิดแล้วก็พาเดินออก ตามอริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปด ออกจากเกิดแก่เจ็บตายได้ จะออกยังไงก็ออกจากการที่เรารู้ จากคุณจากโทษของการเกิด เพราะว่าโทษของการเกิดมันต้องแก่ตายตายมีการเปลี่ยนไปเป็นข้างหน้าเป็นอย่างอื่น โทษอีกอันนึงก็คือมันเปลี่ยนแปลง โทษอีกอันนึงคือมันแตกสลาย เมื่อมันเป็นอย่างนี้แหละเราจึงเบื่อหน่ายที่จะเกิด พระเจ้าทรงตรัสว่าเราพอแล้ว ที่จะเกิดเบื่อแล้วที่จะเกิด เพราะเกิดทุกคราเป็นทุกลำไป เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ เมื่อเกิดมาก็ต้องนี่แหละหนาวก็ป่วยร้อนก็ป่วยฝนก็ป่วย <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้เด็กก็ป่วยคนแก่ก็ป่วย ใครๆก็ป่วยหมอก็ป่วยใช่ไหมฮะมันก็มีของมันอย่างนี้ อันนี้เป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาติแล้วพระเจ้าทรงตรัสว่า ตราบใดก็ตามบนโลกมนุษย์นี้ยังมีชีวิตที่ดำเนินเต็มไปด้วยธาตุทั้งสี่ อาศัยธาตุภายนอกสี่ มนุษย์ ทั้งหลายเทวดาคนธรรพ์ทั้งหลายก็มีเกิดแก่ตายอย่างนี้ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลาย ที่ติดตามมาวันนี้รู้สึกมีทั้งหมดแสดงความรู้สึกอยู่6ท่าน แต่ไม่โพสต์ขึ้นมาบนแชทบอร์ด นะก็ขอโมทนา ขอท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรมที่มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกบ่อยๆอะไรจะเกิดก็ ดีนะให้มองอย่างนี้นะเราอย่ามองว่าสิ่งที่เราประสบไม่ดี เพราะถึงยังไงมันก็ดีและไม่ดีก็สลับขั้วกันไปอย่างนี้ ที่พูดภาษาพุทธเจ้าเรียกว่าสุขทุกข์นั่นเอง ขออนุโมทนาขอเจริญพร